เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับก้อนที่ต่อมไทรอยด์นะคะ ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะมักมาด้วยอาการที่บ่นว่ามีก้อนบริเวณคอใช่ไหมคะ คราวนี้คุณหมอก็ต้องมาตรวจดูแหละว่าตรงนี้มันเป็นอะไรได้บ้าง อาจจะเป็นไทรอยด์ก็ได้ เป็นต่อมน้ำเหลืองก็ได้ หรือเป็นแบบอะไรอย่างอื่นเลยก็ได้ ก็ต้องมาตรวจขึ้นอยู่กับการตรวจอะถ้าเป็นต่อมไทรอยด์อย่างที่บอกมักจะเคลื่อนที่ตามการกลืนนะคะ แล้วก็อยู่ตรงแกนกลางเนาะเออคราวนี้สาเหตุของก้อนที่ไทรอยด์จริงๆมันแบ่งเป็นสองลักษณะใหญ่ๆเนาะ อันแรกคือก้อนที่มันไม่ใช่เนื้อร้าย อันที่สองคือก้อนที่มันเป็นเนื้อร้ายละหรือมะเร็ง คราวนี้ก้อนที่ไม่ใช่เนื้อร้ายจริงๆมันมีโอกาสเจอเยอะมากกว่าเนาะ ก็คือจะเป็นอะไรได้บ้างอะอาจจะเป็นพวกแบบเนื้องอกชนิดที่ไม่ร้ายแรงของต่อมไทรอยด์เนาะ หรืออาจจะเป็นซีสต์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวกคอพอกธรรมดาก็ได้ คอพอกคอโตๆอ่ะบางทีตรวจแล้วมีพร่องไทรอยด์ก็ได้นะ แต่บางคนตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรนะ ฮอร์โมนปกติก็ได้ หรืออาจจะแบบเป็นการอักเสบเรื้อรังของต่อมไทรอยด์ก็เจอได้นะคะ หรือว่าอีกอันนึงก็คือที่บอกเนาะเป็นก้อนที่เป็นมะเร็ง คราวนี้จะแยกสองภาวะอันนี้ออกจากกันได้ไง สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกาย ประวัติที่ทำให้สงสัยว่ามีความเสี่ยงต่อการที่จะเกิดมะเร็งไทรอยด์คืออะไรเนาะหนึ่งก็คือถ้าอายุน้อยมากๆหรือเยอะมากๆจะเสี่ยงต่อไทรอยด์ จริงๆตัวเลขอันเนี้ยมันแล้วแต่ reference นะ มันบางเล่มก็คือถ้าอายุน้อยบางเล่มเอาน้อยกว่า สิบสี่ บางเล่มเอาน้อยกว่า ยี่สิบ เนาะ หรือถ้าอายุมากๆบางเล่มเอาอายุที่มากกว่า หกสิบ ปี บางเล่มเอามากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะคะ อันนี้แล้วแต่ reference แต่ว่าถ้าเจอก้อนที่ต่อมไทรอยด์ในอายุที่น้อยมากๆกับเยอะมากๆ ก็ต้องระวังไว้ก่อนว่า เอ๊ะ มันจะเป็นมะเร็งที่ต่อมไทรอยด์หรือเปล่าเนาะ อันต่อมาคือเพศชาย คือปกติอะไทรอยด์พวกไทรอยด์เป็นพิษภาวะพร่องไทรอยด์อื่นๆอะส่วนใหญ่จะเจอในเพศหญิงเยอะมากกว่านะคะ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามาด้วยก้อน แล้วเป็นเพศชายจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเยอะกว่าในเพศหญิงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือคนไข้ที่เคยมีประวัติฉายแสงบริเวณศีรษะและลำคอเนาะ อาจจะเกิดเป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ ก้อนโตเร็ว ตอนแรกคำเหมือนแบบก้อนขนาดเท่าแบบเม็ดถั่วเขียว โผล่ไปสักพักนึงเออเริ่มโตแบบเท่าส้มเท่าผลมะนาวอะไรเงี้ย ถ้าก้อนโตเร็วๆเนี่ยอาจจะต้องระวังแล้วว่ามันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ หรือว่าคนไข้ที่มีอาการพวกกดเบียดของอวัยวะข้างเคียง เสียงแหบหายใจลำบาก กลืนติดขัดเนี่ย อันนี้อาจจะต้องระวังว่าเอ๊ะก้อนมันโตเร็วมันแบบเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีประวัติมะเร็งไทรอยด์ในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นประวัติที่ต้องซักเสมอว่าเอ๊ะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งไทรอยด์หรือเปล่านะคะ ส่วนการตรวจร่างกายที่สงสัยว่าคนไข้อาจจะมีภาวะมะเร็งไทรอยด์นะ หนึ่งก็คือลักษณะเป็นก้อนแข็ ง ไม่เคลื่อนที่แล้วก็ผิวค่อนข้างขรุขระอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าตรวจว่ามีแบบเส้นเสียงอ่อนแรงมีเสียงแหบหรือว่าคลำได้ต่อมน้ำเหลืองร่วมด้วยอาจจะต้องระวังว่าเอ๊ะคนไข้มีมะเร็งไทรอยด์หรือเปล่านะคะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าเกิดเราไปคลำเจอว่ามีก้อนที่ต่อมไทรอยด์ทำยังไงเนาะก็หนึ่งก็คือไม่รู้อะไรไปพบแพทย์เนาะส่วนใหญ่แพทย์เขาก็จะทำรู้ว่าไอ้ตรงที่เจอเนี่ยมันเป็นไทรอยด์จริงๆหรือเปล่าแล้วก็จะต้องมีอาศัยการซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติมแล้วก็อาจจะต้องส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการส่วนใหญ่ถ้าสมมติเป็นไทรอยด์ที่เป็นมีความเสี่ยงต่อการที่เป็นมะเร็งนะคะ เอ่อโดยทั่วไปก็คือเจาะไทรอยด์ออกมาปุ๊บการทำงานของเอ่อไทรอยด์มักจะปกติเนาะซึ่งถ้าสมมติว่าปกติปุ๊บนะเขาก็จะมักจะส่งไป ทำอัลตราซาวด์เนาะ step ต่อไปคืออัลตราซาวด์ดูว่าลักษณะของก้อนเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งไทรอยด์ได้มากน้อยแค่ไหนอัลตราซาวด์เวลาที่ดูความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะดูได้ดีที่สุดกว่า imaging อื่นๆนะคะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไปเจอแบบไปทำ ซี ที สแกนจากสาเหตุอะไรก็ตามปรากฏเจอก้อนที่ไทรอยด์ หมอมาเจอหมอปุ๊บหมอก็ต้องส่งอัลตราซาวด์เพราะว่าลักษณะของอัลตราซาวด์ของไทรอยด์มันจะดูลักษณะที่บ่งชี้ของการเป็นมะเร็งได้ดีกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดเจาะ thyroid function test ออกมาแล้วปรากฏว่ามันมีการทำทำงานของไทรอยด์ที่แบบสูงไทรอยด์เป็นพิษหมอจะไม่ค่อยส่งอัลตราซาวด์หมอจะส่งไปทำ thyroid scan เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะว่า thyroid scan มันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดอัลตราซาวด์แล้วมีลักษณะข้อบ่งชี้ในการที่จะต้องสงสัยมะเร็งเราก็จะต้องไปตรวจนะที่เขาเรียกว่าเป็น fine needle aspiration ก็คือเป็น เอฟ เอ็น เอ แหละก็คือไปเจาะตรวจแต่ว่าวิธีการที่ดีที่สุดของการทำ เอ่อ เอฟ เอ็น เอ ก็คือจะต้องเป็น under ultrasound guide เพราะเราจะบอกได้ก่อนเราจะดูได้เลยว่าไอ้ตรงตำแหน่งก้อนที่เราเจาะไปอ่ะมันถูกก้อนที่เราสงสัยมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งหรือเปล่านะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าสมมติว่าเกิดเราสงสัยมะเร็งแล้วก็สงสัยมีการกดเบียดเอ่ออวัยวะข้างเคียงเราค่อยส่งไปทำ ซี ที สแกนหรือ เอ็ม อาร์ ไอ เนาะ คราวนี้อันนี้ค่ะเอารูปอัลตราซาวด์มาให้ดูคร่าวๆอะค่ะว่าแบบตอนที่ต่อมไทรอยด์เป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นหลอดลมเนาะคราวนี้ก็อันนี้จะเป็นลักษณะของต่อมไทรอยด์ของเรานะคะอันนี้จะเป็นข้างขวาอันนี้จะเป็นข้างซ้ายจะเห็นว่าอันนี้ก็คือเป็นไทรอยด์ปกติที่ไม่ได้มีก้อนไม่ได้มีอะไรเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีก้อนเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะดูได้แล้วว่าก้อนที่ผิดปกติเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสงสัยมะเร็งมากน้อยแค่ไหนเนาะมาดูก่อนลักษณะของก้อนที่มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นมะเร็งก็คือประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอะไรเนาะหนึ่งก็คือก้อนนั้นเห็นไหมมันมีจุดขาวๆเยอะๆอย่างเงี้ยเยอะๆมากๆเลยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นไมเป็นแคลเซียมเกาะ microcalcification อันนี้จะมีความเสี่ยงต่อการที่จะเป็น มะเร็งนะ ต้องเป็นก้อนแคลเซียมเล็กๆนะ ถ้าใหญ่ๆปุ๊บก็อาจจะยังไม่ได้สงสัยมาก หรือมีลักษณะที่เป็นไง ขอบมันไม่เรียบเห็นไหมคะ ดูขอบดูขรุขระไม่เรียบเนี่ยอาจจะต้องระวัง หรือมีลักษณะที่แบบมีเขาดูขนาดของก้อนมันมีความสูงมากกว่าความกว้าง อันนี้จะต้องระวังว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นมะเร็งไทรอยด์หรือเปล่าเนาะเนี่ยมีความสูงมากกว่าความกว้างเนาะหรือมีลักษณะที่แบบมีการเห็นไหมขอบเขตด้านบนมันดูแพร่ออกไปมันไม่มันไม่เห็นขอบเขตชัดเจนเนี่ยต้องระวังเอ๊ะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะหรือว่ามีแคลเซียมเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันเป็นแคลเซียมขอบๆเห็นไหมแล้วอยู่ๆแคลเซียมมันก็เหมือนมีแตกออกจากกันอันนี้ต้องระวังว่าเอ๊ะมาอยู่ๆแคลเซียมที่มันอยู่รอบๆมันแตกออกไปมันมีอะไรที่แบบ แพร่กระจายออกไปหรือเปล่านะคะหรือว่าเกิดอัลตราซาวด์แล้วไม่มีต่อมน้ำเหลืองโต อันนี้จะเป็นความเสี่ยงของการที่เอ๊ะอาจจะเป็น มะเร็งหรือเปล่าเนาะอันนี้จะต้องไปเจาะ ตรง F เอ่อ เอฟ เอ็น เอ ตรงไทรอยด์เนาะก็คือส่วนใหญ่ก็คือถ้าขนาดมากกว่าหนึ่งเซนเนาะหรือถ้าสงสัยมากๆมากกว่า ศูนย์จุดแปด เซนก็คือเจาะนะคะคราวนี้ถ้าเป็นความเสี่ยงปานกลางล่ะที่เป็นมะเร็งก็คือจะมีความเสี่ยงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของแบบ เป็นน้ำน้ำเขาจะเรียกว่า hypoechoic แต่ว่าไม่มีลักษณะดังกล่าวเมื่อกี้ที่ออกมาก็จะเป็นความเสี่ยงปานกลางที่จะเป็นมะเร็งเนาะ แล้วถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำเป็นยังไงเอ่อความเสี่ยงปานกลางถ้าเจาะก็คือขนาดที่มากกว่าหนึ่งเซนขึ้นไปเช่นเดียวกันเนาะส่วนถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำที่จะเป็นมะเร็งคือประมาณความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีเป็นก้อนที่เป็นค่อนข้างที่แบบเนื้อเหมือนคล้ายๆเนื้อไทรอยด์อ่ะหรือว่าเป็นเนื้อที่มันมีความเข้มดูแล้วมันขาวขึ้นมามามากกว่าเนื้อไทรอยด์ข้างๆอันนี้ค่ะหรือว่าแล้วก็ขอบเขตดีอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นความเสี่ยงต่ำนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นความเสี่ยงต่ำก็คือจะเจาะถ้าขนาดมากกว่า หนึ่งจุดห้า เซนนะคะแล้วก็ถ้าเป็นความเสี่ยงที่ต่ำมากนะอ๋ออ่ะนี่เป็นความเสี่ยงต่ำอีกอันนึงก็คือลักษณะเป็นซิสเห็นไหมเป็นถุงน้ำ เห็นดำๆนี่จะเป็นถุงน้ำเนาะแต่ว่ามันมีลักษณะของมีเอ๊ะมีมีบริเวณที่เป็นแบบ เนื้ออยู่แบบแค่มุมเดียวอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เจาะถ้าขนาดมากกว่า หนึ่งจุดห้า เซนส่วนถ้าเป็นความเสี่ยงน้อยมากอันนี้เป็นมะเร็งน้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือจะมีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นฟองน้ำอะ spongiform คือเป็นลักษณะคล้ายๆฟองน้ำหรือเป็นลักษณะที่เป็นซิสเนาะเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ว่า ลักษณะของที่เป็น ของแข็งอะไอตัวที่เป็น solid ตรงเนี้ยมันดูไม่ได้แบบค่อนไปทางใดทางหนึ่งอันนี้จะมีความเสี่ยงน้อยมากที่จะเป็นมะเร็งอันนี้จะ เจาะถ้าขนาดมากกว่าสองเซนขึ้นไปนะคะแล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นซิสเลยเป็น pure cyst เลยเป็นถุงน้ำดำๆอย่างเดียวไม่มีส่วนเนื้อเลยอันนี้จะเป็นโอกาสที่จะเป็นมะเร็งน้อยมากๆก็คือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ต้องเจาะก็ได้ส่วนใหญ่ถ้าจะเจาะก็อาจจะเจาะเพื่อ release เฉยๆเนาะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าในคนไข้ที่เป็นต่อมไทรอยด์ที่เป็นก้อนที่ต่อมไทรอยด์ที่เป็นซีสต์เนี่ยบางทีอ่ะ เวลาเจาะไปแป๊บนึงถ้ามันไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้มีแบบอาการกดเบียดอาการเอ่ออวัยวะข้างๆหมอมักจะไม่ค่อยเจาะเพราะว่าเจาะปุ๊บแป๊บนึงเดี๋ยวสักพักมันก็โตขึ้นมาใหม่เนาะเราจะเจาะกรณีที่มันมีความจำเป็นนิดนึงแล้วก็เออบางทีถ้าแบบก้อนมันโตเร็วบางทีอาจจะต้องระวังว่าเอ๊ะมันอาจจะมีเลือดออกในก้อนทำให้ก้อนโตเร็วก็ได้ถ้าไม่ได้สงสัยภาวะที่เป็นมะเร็งนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นรูปเมื่อกี้ที่ค้างไปเมื่อกี้ที่เราบอกว่าถ้ามาด้วยก้อนแล้วเกิดเจาะ thyroid function test ดูแล้วมันเป็นเหมือนไทรอยด์เป็นพิษแล้วจะทำเป็น thyroid scan thyroid scan ก็เพื่อจะดูว่าเอ๊ะไอ้ก้อน นั้นน่ะมันเป็นก้อนที่ผลิตฮอร์โมนหรือเปล่าเนาะถ้ามันผลิตฮอร์โมนปุ๊บมันก็จะมีลักษณะที่แบบ มีการ uptake ไอโอดีนเพิ่มมากขึ้นก็จะเห็นเป็นสีดำนะคะแต่ว่าถ้าจะเกิดทำไปแล้วเกิดมันไม่ไม่เห็นเอ่อเป็นตำแหน่งก้อนนั้นมันเกิดแบบไม่ uptake มันจะเห็นเป็นสีแบบขาวๆขึ้นอันนั้นอาจจะต้องไปอัลตราซาวด์ต่อเพราะฉะนั้นก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะที่เป็น cold nodule ก็คือมันจะสงสัยว่าเอ๊ะอาจจะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้อยู่ก็ต้องไปทำอัลตราซาวด์ดูแล้วก็เจาะตรวจ เอฟ เอ็น เอ ถ้าแบบมีลักษณะดังที่กล่าวไป นะคะ